สองแสบเล่าเรื่อง ก่อนจะรับฟังนิทานก่อนนอนคืนนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง เจ้าหมีขาวเสียรู้ ช่วงหน้าหนาวในป่าใหญ่ เจ้าหมีขาวมีก้อนเนื้อเป็นอาหารที่ตุนไว้กิน ตอนหน้าหนาวอย่างสบายใจ เจ้าหมีขาว เราจะหาปลาแห้งมาให้เจ้าทุกวัน ถ้าเจ้าจะให้ก้อนเนื้อแก่เราบางส่วน เจ้าสนใจไหม เจ้าหมีดำอยากกินเนื้อ จึงหาของแลกเปลี่ยน ในเรื่องอาหารกับเจ้าหมีขาวเพื่อนของมัน ปลาแห้งของเจ้ามีมากหรือเปล่าล่ะ เจ้าหมีขาวสนใจทันที มากหรือไม่มากเราไม่รู้หรอกนะ แต่ที่แน่ๆ เจ้าจะมีปลาแห้งกินทุกวันเลย สนใจไหมล่ะ เจ้าหมีดำบอกเช่นนั้น ก็ได้ เราตกลง เจ้าหมีขาวอยากกินปลาแห้งเช่นกัน เจ้าหมีดำได้ก้อนเนื้อบางส่วนไปกิน หลังจากวันนั้นมันก็หาปลาแห้งไปให้เจ้าหมีขาวอยู่ สามสี่ วันเพื่อตอบแทน และมันก็หายหน้าไปเป็นอาทิตย์ จนเจ้าหมีขาวต้องไปทวงปลาแห้งที่มันรับปากจะหาให้กินทุกวัน เจ้าบอกจะให้ปลาแห้งเราทุกวัน ไม่เห็นเป็นอย่างที่เจ้าว่าไว้เลย และวันรุ่งขึ้น มันก็หาปลาแห้งไปให้เจ้าหมีขาวกิน แต่พออีกวัน มันก็หยุดให้ปลา หลังจากนั้นอีกสองวัน มันก็หาไปให้ใหม่ เจ้าหมีขาวว่ามันได้ มันทำอย่างนี้อยู่ตลอด เจ้าหมีขาวพูดไม่ออกได้แต่ปลง เพราะเสียก้อนเนื้อไปให้เจ้าหมีดำแล้วทั้งก้อน แต่ว่าต้องมารอคอยของแลกเปลี่ยนวันละนิดวันละหน่อยเพียงเท่านั้น นิทานเรื่องนี้ เปรียบได้กับสุภาษิตไทยว่า เบี้ยหัวแตก เบี้ยหัวแตก หมายถึง กระจายออกไป เก็บได้ทีละเล็กน้อย ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ